बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย ลาคอสต์ น้ำแร่ใหม่เจริญปุระ
19 นาฬิกากับอีก 38 นาทีนะครับรายการคนเปิดกรรมครับของเราออกอากาศสดนะฮะวันนี้ออกอากาศสดทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มนะครับช่อง157ฮะจาน PSI นะครับ GMM ผมไม่แน่ใจนะครับก็มีหลายจานนะครับก็ลอง search หาดูเลยกันดูในมือถือได้ด้วยนะฮะดูในมือถือได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังจะขึ้น CG ให้ดูแล้วกันว่าเข้าเว็บไหนอะไรยังไงนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงเชื่อโบราณบานบุรี
ครับผม
นะครับก็ประเด็นแต่ละประเด็นนี้ท่านสรรหาคัดมาเนาะทีมงานเนาะ ตั้งใจคัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ลองใจ
เขาคงตั้งใจแน่ๆเลยเพราะประเด็นวันนี้นี่น่าสนใจมากนะครับเป็นเรื่องราวของการหลังความตาย
ครับ
เชื่อหรือไม่เงินปากศพช่วยให้ผู้ตายมีเงินใช้ในภพหน้า เงินปากศพ
ครับ
นะครับช่วยให้ผู้ตาย นะครับมีเงินใช้ในภพหน้าเชื่อไม่เชื่อ SMS บอกมาฮะ นะครับ4874300นะครับพิมพ์ SS ก่อนแล้วพิมพ์คำคือใครเคยมีประสบการณ์แล้วกัน นะครับใครเคยมีประสบการณ์ว่า เอาเงินใส่อะไรยังไงนะครับให้เขาไปซื้อที่ไปอย่างนั้นหรือสับเปลือมันหลอกกันไม่รู้
อืม
ว่าทุกทีหยอดแบงค์พอเริ่มจะปิดฝาโลงแล้วเริ่มแฮปแล้วปึ๊บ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 หยิบมานะครับแต่ตอนเด็กๆผมเคยนะอาจารย์
ครับ อืม
คือเขาเผาศพกันเสร็จอ่ะ ใช่ไหมก็เก็บแปรอัฐิเรียบร้อยผมก็ไปเก็บเศษเหรียญเอา
ครับ
แล้วมาขัดขัดขัดแล้วไปซื้อขนมกิน แต่ผมกล้าเนาะเพราะตอนเด็กๆผมก็เอาเรื่องนั่นแหละนะครับก็เขี่ยเศษกระดูกออกแล้วก็ไม่มีผีหลอกนะ
อืม
ก็แปลกดีนะครับเพราะฉะนั้น ตอนมาโตเลยรู้ไงเวลาแม่ค้าทอนตังค์ไอ้ตังค์ดำๆนี่ยังเขี่ยออกก็รู้ <laughs> อันนี้ผ่านสมรภูมิมานะครับจริงไม่จริงว่ากันไปนะครับ4874300 4874300นะครับเชื่อหรือไม่นะครับเงินปากผีเงินปากศพเนี่ยนะครับ จะเอาไปใช้ในภพหน้าซื้อที่ดินซื้ออะไร นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญในสมัยโบราณนี่จะเป็นอะไรนะพดด้วงนะ
ใช่ครับ
ทองคำเนี่ยยัดใส่ปากเหรอครับ โอ้นะครับก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวไว้ ท้ายรายการช่วงเฉลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ไอ้เรื่องของกับศพเนี่ยโอ้ยอันนี้น่ากลัวสุดเพราะผมเคยเจอเองกับตัวนะครับอาจารย์มีข่าวอาจารย์ที่อเมริกา
เออ
คืออย่างนี้ คือเป็นเรื่องฮือฮามากไม่ได้เป็นเรื่องลือเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ลือในโซเชียลเพราะมันเป็นข่าวที่สำนักข่าวหลายสำนักข่าวเขาตีแผ่เรื่องนี้ออกมาเหตุเกิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือเด็กอายุ5 ขวบ แกไประลึกชาติได้ว่าแกเคยเป็นนักแสดงที่ฮอลลีวูด ประเด็นเนี่ยนะครับชวนพิศวงเนี่ยมันหาคำอธิบายกันไม่ได้จริงๆเมื่อเด็กน้อยนะครับชาวอเมริกันวัย5 ขวบเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็น อดีตนักแสดงฮอลลีวูดกลับชาติมาเกิด ปรากฏว่าแกเนี่ยไปบอกรายละเอียดในชีวิตนี่ตรงเป๊ะเลย เด็กคนนี้นะครับชื่อน้องไรอันแฮมมอสนะครับจากเมืองมัสโคกี้รัฐอาโคฮามา นะครับนางซินดี้แม่ก็บอกว่าไรอันเนี่ยเริ่มฝันร้ายมาบ่อยๆตอนอายุ4 ขวบพอ5 ขวบเนี่ยน้องก็ไปบอกกับแม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยเกิดเป็นคนอื่นมาก่อนนะมามี นะครับน้องซินดี้กับไรอันเนี่ย นะครับปัจจุบันเนี่ยไอ้เจ้าแก้มยุ้ยเนี่ยปัจจุบัน10 ขวบแล้ว นะครับเล่าประสบการณ์นะครับอธิบายในรายการ Today นะครับของทางอเมริกาว่า อยู่ๆเนี่ยมีวันหนึ่งน้องเขากับแม่เนี่ยกำลังดูหนังฮอลลีวูดเรื่อง Night After Night หนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับถูกสร้างมาเมื่อปี 1932 นะครับก็จู่ๆมีเด็กชายเนี่ยน้องเขาเนี่ยโพล่งออกมาเลยว่าแม่นั่นเนี่ยผมเคยเล่นเป็นเขามาก่อน ผมเคยเป็นเขามาก่อน เขาคนนั้นคือมาร์ตี้มาร์ติน ดารามาร์ตี้มาร์ตินเป็นนักแสดงประกอบนะฮะเนี่ยที่นิ้วชี้อยู่เนี่ย คนนี้เป็นนักแสดงประกอบตอนหลังมาเนี่ยก็มีชื่อเสียงอยู่ในฮอลลีวูด นางซินดี้นะครับซึ่งเป็นคนคริสเตียนนะครับเป็นคนคริสต์นิกายคริสเตียนเนี่ยนะครับถูกปลูกฝังมาไม่ให้เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดอยู่แล้ว นะครับไม่คิดว่าจะลูกชายเนี่ยจะ ก็ไม่เชื่อหรอกอะไรเงี้ย พอฟังสิ่งที่น้องเขาอธิบายก็มันชักจะซับซ้อนมันชักจะเรื่องจริงละ นะครับ ก็ปรากฏว่าก็ไปกัน test กันไป test กันกับครอบครัวอันนี้ผมเล่าเพิ่มเติมแล้วกันเขาไป test กับครอบครัว นะครับครอบครัวของมาร์ตี้มาร์ติน
ครับ
ว่าใช่ไหมเด็กคนนี้ใช่ไหมเขาก็เจอภรรยาเขาก็คุยกับภรรยาคุยในบางเรื่องที่เขารู้กันแค่ภรรยากับสามี ภรรยาเขาเอ้ยใช่นี่เธอเคยบอกกับฉันแบบนี้เธอเคยไปที่นั่นที่นั่นกับฉัน แล้วก็ลูกปัจจุบันอายุ60ลูกเขานะฮะลูกมาร์ตี้มาร์ตินเนี่ย ปัจจุบันอายุ60ลูกเขาเนี่ยนะครับก็สารภาพมาตรงๆว่าสิ่งที่เด็กคนนี้พูดมันใช่เพราะว่าคำพูดที่เด็กคนนี้เคย พูดออกมาเนี่ย คือเป็นคำพูดเก่าที่พ่อเขาเนี่ยเคยสอนในระหว่างการนั่งขับรถไปด้วยกัน เขาจึงเชื่อว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือพ่อเขาเขาเองแทบไม่เชื่อตอนแรกเลยว่าทำไมพ่อเขาอายุแค่5 ขวบ10 ขวบอายุแค่10 ขวบ มันเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้ดังทั่วอเมริกามากครับอาจารย์ อาจารย์คนเรามาเกิดกลับชาติมาเกิดจริงเหรอ
จริงสิ
เอาแล้วทำไมบางคนจำบางคนไม่จำอ่ะ
มันมีเหตุผลอยู่หลายประการ
ครับผม
ที่ว่าบางคนสามารถจำได้สามารถจำไม่ได้
ครับผม
สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้เนี่ยว่าเรื่องภพชาติมีจริง
ครับผม
การเวียนว่ายตายเกิดวัฏสงสารมีจริง
ครับ
การระลึกชาติมีจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่ระลึกชาติได้ เขาว่ากันว่าเนี่ยว่าคนที่เกิดก่อนมาเกิดจุติเนี่ยเขาจะให้ดื่มน้ำเพื่อที่จะลืมสัญญากรรม
อ๋อดื่มน้ำ อืม
ให้โอกาสมาเกิดใหม่ตามผลกรรมดีและชั่ว
อืม
ทุกศาสนาจะเป็นอย่างนี้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมาเกิดมาแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ดื่ม
อืม
มันก็ต้องมีหลุดรอดไปบ้าง
ใช่
ก็จะลึกชาติได้
อืม
นั่นเอง
อืม
นี่คือเขาว่ากันว่า
อืม
แต่สิ่งที่อาจารย์ได้รู้ในสมาธิที่ระลึกชาติได้
อืม
มันไม่ได้เป็นผลมาจากการดื่มน้ำที่เขาเล่ากันว่า
ครับ
เพียงอย่างเดียว
ครับ
มันหมายถึงเหตุและผลของความเป็นจริงที่ว่าคนนั้นได้มีกระแสบุญหรือการทำบุญมา
ครับ
มีการที่จะ ประพฤติหรือปฏิบัติมา
ครับ
นั่นคือข้อแรก
ครับ
ข้อที่สองมีบางสิ่งบางอย่างก่อนที่จะมาจุติบางคนก็ได้รับ ความเป็นเรียกว่าให้ระลึกชาติได้เพื่อมาบอกกล่าวมนุษย์ในโลก
ครับ
ว่ากรรมดีทำชั่วที่มนุษย์บนโลกทำมันน่ะมันส่งผลหลังความตายนะ
ครับ
มันส่งผลแม้กระทั่งมีชีวิตอยู่ด้วยนะ
ครับ
นั่นเอง
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนเราที่ อาจารย์มันมีประโยชน์ไหมคนเรา ไปรู้ในอดีตชาติของตัวเองเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่ามันมีโทษไหม
มันมีทั้งสองมุม
อืม
ประโยชน์และโทษของการรู้อดีตชาติเนี่ยมุมหนึ่ง คือการแก้ไขตัวเองในปัจจุบัน
อืม
อีกมุมหนึ่ง เป็นการที่หลงตัวเองในอดีตชาติ แล้วก็สร้างสิ่งที่ไม่ดีต่อถือตัวหรือเป็นเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นมีอนัตตาขึ้นมาว่าเคยเป็นกษัตริย์เคยเป็นผู้บำเพ็ญเพียรเคยเป็นพระเป็นนู้นเป็นอะไรนี้ขึ้นมา
อืมอืม
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ในอดีตชาติมีทั้งด้านดีและด้านลบ
อืม
ครับ
การรู้อดีตชาติของตัวเอง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คนเรา สงบลงใช่ไหม
ไม่ใช่
มันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหม
การรู้อดีตชาติไม่ได้ทำให้คนเราสงบลงนะ
อืม
เปล่าเลยมันเป็นการบ่งบอกว่าภพชาติมีจริงเท่านั้นเป็นการบ่งบอกว่าความดีความชั่วเนี่ยมีจริงทุกศาสนา
อืม
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง คงเป็นคำตอบให้หลายๆคนที่นับถือศาสนาต่างๆได้รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไร
อืม
ภพชาติก็มีจริง
อืม
เรื่องการปฏิบัติเรื่องการที่อะไรก็มีจริงนี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทุกศาสนาเนี่ย ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
คือท้ายที่สุดแล้วจริงๆคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันมีจริงมันมีอยู่จริง
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าไอการที่ไประลึกในสัญญาเก่าในความรู้หมายจำของตัวเองเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน
ครับ
แต่คนนั้นที่สามารถระลึกชาติได้เนี่ยในทางปฏิบัติธรรมเขาเรียกอภิญญา
ถูกต้อง
ถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง
ในการปฏิบัติเข้าถึงอภิญญาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูในอดีตชาติของตัวเองทุกๆครั้ง
มันไม่จำเป็น
ทุกๆท่านเลยไหม
มันไม่จำเป็นมันเป็นผล
ฟังก์ชันพิเศษที่เขาให้มาใช่ไหม
มันเป็นไม่ให้มามันเป็นผลการปฏิบัติที่ว่าคนปฏิบัติเนี่ยมันจะมีคำว่าพิญญาหูทิฏฐาทิพย์หรือว่าบุพเพนิวาสตุนฌานบุพเพนิวาสตุนฌานคือการระลึกชาติได้ เพื่อรู้ที่มาที่ไปของเหตุและผลของการเกิดไง
อ๋อการเข้าใจในตัวเกิด
ใช่ว่าทำไมต้องเกิดอีกและทำไมต้องมาเจอคนนี้ทำไมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นั่นเองมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสาเหตุของการเกิดทุกข์เข้าใจป่ะ
อาจารย์เดี๋ยวผมขอใช้คำสองคำรวมกันนะเดจาวูกับอภิญญามันตัวเดียวกันไหม
เดจาวูนี่แปลว่าอะไร
เดจาวูคือการรู้หมายจำคืออาจารย์เคยเป็นไหมฝันว่า
อ๋อโอเค
นึกออกไหม
ใช่ว่าอภิญญาว่าคนละตัว
อันนั้นมันคืออะไร
คือสัญญากรรมความรู้หมายจำที่เกี่ยวกับบุคคลสถานที่
อืม
ที่ว่ากูเคยมาที่นี้เฮ้ยกูเคยมาตรงนี้กูเคยทำแบบนี้
อืม
ครับ
แต่การอภิญญาคือการย้อนกลับไป
อภิญญา
หรือเดินหน้าย้อนกลับแล้วเดินหน้าใช่ไหม
อภิญญาเนี่ยคือการรู้อดีตชาติ
อืม มันจะมาเป็นยังไงมันจะมาเป็นภาพเป็นเฟรมไหมหรือว่าเพียงแค่ รู้โดยเซนส์แค่นั้นเอง
มีสองประเภทด้วยกัน รู้เป็นสัญญาณสัญญาณก็คือเซนส์
อืม
รู้เป็นภาพที่มีภาพปรากฏขึ้น
อืม อืม
ครับ
การ เข้าไปถึงการย้อนอดีตชาติได้เนี่ยมันเป็นภูมิธรรมที่เขาเรียกอภิญญา หนทางนี้มันไกลไหมไกลมาจากสมาธิพื้นฐานไหมมันไกลกันเยอะมากมากไหมอาจารย์
ถ้าถามถึงอาจารย์อาจารย์บอกว่าจริงมันไม่ไกลหรอก
จริงไหม
จริง มันไม่ไกล
อภิญญาไม่ใช่โลกียฌานใช่ไหม
มันเป็นโลกิยะ
อ๋อมันเสื่อมได้ด้วยเหรอ
เสื่อมได้
เอาเหรอนี่ผมเพิ่งรู้ว่าอภิญญามันเสื่อมได้
เสื่อมได้
เดี๋ยวอาจารย์อภิญญามันมีอะไรบ้างนอกจากรู้หมายจำเรื่องในอดีตชาติ
มันมีคำว่าตาทิพย์ไงหูทิพย์ไง
มองทะลุพื้นไปเห็น
ตาทิพย์ใช
สมบัติ
่
อ๋อ
คือเห็นหมดอ่ะ
ได้ยินใคร
นะครับ ได้ยินเสียง
เขาเรียกเจโตถูกไหม
ไม่ใช่ไม่
อ่ะโทษอ่านใจ
โสตทิพยาน เจโตปริยญาณคือการอ่านใจคนใจสัตว์หรือรู้ใจคนใจสัตว์
อันนั้นอยู่ในหมวดของอภิญญา
เจโตปริยญาณอยู่ในหนึ่ง ในของอภิญญา
อยู่ในฟังก์ชันของโลกียะ
ใช่
สามารถเสื่อมได้
สามารถเสื่อมได้
ของพวกนี้มันเสื่อมโดยอะไรเสื่อมโดยจิต เสื่อมโดยการไม่ทำต่อหรือยังไง
เสื่อมโดยจิตเสื่อมโดยจิตที่เกิดการกระทำที่เป็นกิเลสเสื่อมโดยจิตที่ไม่เกิดการกระทำที่เป็นกุศลกรรมสิ่งเหล่านี้ก็จะเสื่อมหายไปในที่สุด
ของพวกนี้
เพราะว่าเป็นของที่ไม่ยั่งยืนมันเป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนอยู่แล้วที่ท่านตรัส
อยู่ในสมถกรรมฐานใช่ไหมไม่ได้อยู่ในวิปัสสนาใช่ไหม
ใช่อยู่ในสมถกรรมฐาน
คือวิปัสสนาแปลว่าวิปัสสนาไม่สามารถ ดูอดีตชาติตัวเองได้เลยเหรออาจารย์
วิปัสสนาเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องผ่านสมถะก่อนการรู้ดีต้องเป็นสมถะ ต้องผ่านตัวนี้ก่อนถึงมีวิปัสสนา
อ๋ออาจารย์กำลังหมายความว่าคือคนเราเนี่ยอยู่ๆกระโดดไปวิปัสสนา
ไม่ได้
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 ต้องขึ้นจากสมถะไปก่อน
มันจะต้องเป็นสมถะเหมือนเช่นที่พระพุทธองค์เนี่ยได้ศึกษาและเป็นสมถะมาก่อน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสมควรแก่เหตุที่เราจะต้องขึ้นวิปัสสนาแล้ว
รู้ จิตเราจะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ไปยึดติดในสิ่งของวิเศษที่เรามีอยู่ในกายจิตเราจะเห็นว่าคนนี้เดินมามันมีกรรมอะไรมันเป็นคนชั่วคนดีจิตเราจะเห็นว่าคนนี้มันคิดอะไรคิดไม่ดีกับเราหรือคิดไม่ดีคนอื่นมันจะเกิดความเบื่อหน่ายในตัวตนหรือความเป็นมนุษย์
โอ้เดี๋ยวงั้นแปลว่าการย่นระยะทางการรู้อ่านจิตคนอื่นมันเป็นอภิญญาที่เป็นโลกียะ
ใช่
ก็ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรนี่
ก็บอกแล้วไงมันไม่ให้ผู้วิเศษบอกว่าคือคนเนี่ยมันเห็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ก็บอกว่าเป็นผู้วิเศษอาจารย์ก็พูดตลอดว่าอาจารย์ไม่ใช่ผู้วิเศษก็เป็นปุถุชนธรรมดาแต่มีปัญญาที่รู้เห็นไปตามความเป็นจริง อาจารย์เนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนทุกท่านแต่พอมีปัญญาที่อาจารย์สามารถรู้เห็นไปตามความเป็นจริง
อาจารย์การก้าวย่างจากวิปัสสนากรรมฐานโทษการก้าวย่างจากอภิญญาเนี่ยอยู่ที่อยู่ในสมถะเนี่ยเข้าสู่วิปัสสนาเนี่ยเพื่อจะเข้าโสดาบันเนี่ย มันมีตัวชี้วัดอะไรครูบาอาจารย์รับรองเหรอหรือว่าตัวเรารู้ปัจจตังเหรอ
มีตัวเราเป็นปัจจตังจะรู้เอง ว่าเราสามารถทำอะไรได้มันก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นรูปธรรมสามารถแสดงออกได้คนที่เกิดเป็นคนที่สำเร็จในผลของการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโสดาบัน ต้องรู้แน่ๆเลยคือมันต้องมีปัญญา
ก่อนจะขึ้นโสดาบันต้องมีอภิญญารับรองไว้ก่อน
ถูกต้อง ต้องมีและเมื่อเป็นโสดาบันแล้วจิตมันถูกยกคือความเบื่อหน่ายเหลือแต่การชดใช้ที่จะในสังขารรูปนามให้เหลืออยู่ให้มันจบสิ้นลงซะ ครับจิตมันจะรู้
เดี๋ยวนะ การเข้าถึงพระอรหันต์ผลเนี่ยเอาไม่ต้องอรหันต์ผลเอาการเข้าถึงอนาคามีก็พอถูกไหม
ครับ
มันต้องทำต่อใช่ไหมหรือมันต้องรอจบชาตินี้ไปก่อนแล้วค่อยมาเพิ่มคือ
ไม่ ต้องทำต่อ
มันสามารถอัปเกรดขึ้นไปขึ้นอนาคามีได้ไหมคือถ้าตั้งใจจบโอเคจบละ
มันต้องทำต่อไปเรื่อยๆมันถึงจะเป็นขั้นบันไดที่เราเดินขึ้นบ้าน
ชาติเดียวกันไหม
แล้วแต่ ท่านทำจบชาตินี้หรือเปล่าล่ะลูกของท่านจะละสังขารแตกสลายก่อนเปล่าล่ะ ถ้าท่านสามารถทำจบได้ในรูปนามของท่านที่มีอยู่มันก็เป็นบุญของท่านไงในชาตินี้
การเข้าสู่สภาวะของเอาแค่โสดาบันเนี่ยอาจารย์ มันมีตัวอะไรรับรองมันมีสภาวะจิตหรืออารมณ์ตัวไหนรับรองว่าเอ้ยเนี่ยอยู่เป็นโสดาบันละ
มี สภาวะจิตหนึ่งแน่ๆคือ ไม่อยากอะไรอีกแล้ว
ละ
ใช่ไม่ละก็อยู่เงี้ยดำเนินชีวิตเหมือนคนทำงานเนี่ยแต่ไม่อยากอะไรไม่อยากจะไขว่คว้าไม่อยากจะต้องการอะไรอีกแล้วเช่นเห็นนี่อยากจะซื้อไม่มีเลย
โสดาบันมีอารมณ์ทางเพศไหม
มี ก็มีลูกมีเมียได้ไงอาจารย์บอกไปแล้วไง
เขาสามารถเสพกามได้ไหม
มีสามารถเสพได้ แต่ไม่มีการยึดติด
ผมกำลังจะถามว่าคือตัวโสดาบันเนี่ยเขาตัวเขาละทุกอย่างแล้วถูกไหม
จิต
ไม่เอาอะไรแล้วตัวจิตเขาละทุกอย่างแล้วไม่เอาอะไรแล้ว
เนี่ย ใช่แต่ยังแต่ต้องมีสังขาร ต่อไง
อาจารย์บอกเขามีอารมณ์ทางเพศแปลว่าเขาก็ยังมีรักโลภโกรธหลงอยู่
รักโลภโกรธหลงมีแต่ไม่ไปยึดไม่ไปจับ
หมายความว่ารู้แล้วมันผ่านรู้แล้วผ่านรู้แล้วผ่าน
เออเออ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เหมือนขวยโต้อะเป็นเพื่อนหลวงพ่อปานนะ
อ่า
ก็เป็นพ่อค้า ก็สำเร็จโสดาบันแล้วไง
แล้ว
สามารถมีปัญญาสามารถทำนู่นทำนี่ได้จากใบไม้ หลวงพ่อสิงห์ดำเขียนไว้ในหนังสือเลย หลวงพ่อสิงห์ดำอ่ะตอนเป็นเณรเห็นเลยขวยโต้คือนี้คือใคร เรียกว่าขวยโต้
เป็นเพียงแค่โสดาบัน
ใช่สำเร็จโสดาบัน
ไม่ใช่สกิทาคา
ใช่พระหลวงพ่อปานบอกว่าไอ้ลิงดำรู้ไหมเพื่อนข้าคนนี้มันสำเร็จโสดาบันแล้ว
โขอิโต้ท่านนั้นถ้าจำไม่ผิดใช่หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาไหม
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ในหนังสือที่จดหมายเหตุก่อนตายก่อนที่ละสังขารของปู่สิงห์ดำแต่ไม่ได้บอกว่าขวยโต้นั้นคือใครเนี่ย
คืออย่างนี้ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินแต่ขวยอีโต้เนี่ยเอาตามความเข้าใจผมที่ผมศึกษาด้านนี้มาเนี่ยจะมีอยู่สองท่าน
ครับ
รูปแรกคือขวยอีโต้อยู่วัดลาดบูรณะวัดลาดบูรณะตรงเชิงสะพานพุทธเขาหาว่าท่านปาราชิก
อืม
หนีทัพมาตั้งแต่ 2310 อ่ะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าก็คือมากับน้องสาว
ครับ
ท่านก็เอามีดอีโต้เนี่ยเสียบ
ครับ
ลากไว้
ครับ
ไม่ต้องเข้ามานะเวลากลางคืน
อืม
ฉันนอนนี่แกนอนนี่
อืม
พอเข้ามาอยู่ในกรุงก็ลือว่าท่านปาราชิกมาผู้หญิง ไม่รู้จะทำไงก็เอาอีโต้เพราะอีโต้เป็นพยานก็เลยเฟี้ยงท่านก็ทวนน้ำนั่นคือหนึ่งขวยอีโต้
ครับ
เพราะว่าอีกหนึ่งขวยอีโต้ก็คือหลวงพ่อปานเนี่ยนะ
ครับ
นั่นหมายความว่า
เป็นคนธรรมดาเป็นพ่อค้า
อ่ะ อ๋อเป็นฆราวาส
เป็นพ่อค้าเป็นฆราวาส ที่ล่องเรือผ่านวัด หลวงพ่อปาน
บางนมโค
วัดบางนมโค
แม่น้ำน้อยอ่ะ
เออ แล้วก็ไฟเกิดไหม้เรือ
อืม
ขวยโต้ก็เลยท่านก็เลยโวยวายว่าเอ้ยใครทำไหม้วะทำเรือกูไหม้วะก็ฟ้าอีโต้เดินดุ่มๆขึ้นไปวัด
โอ
หลวงพ่อ้ปานนั่งรออยู่
อืม
แล้ว ด้วยเสียงของขวยโต้ดังเนี่ยเนนหลวงพ่อสีดำเป็นเนนอยู่ก็วิ่งแอบดูมาดูแล้วก็วิ่งมาบอกหลวงพ่อว่ามีคนถือมีดเข้ามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็หัวเราะหลวงพ่อปานหัวเราะแล้วก็บอกว่าปล่อยมันเข้ามา
อืม
แล้วก็คุยกันหลวงพ่อสีดำก็เลยงง
อืม
ครับ
ก็เลยรู้ว่าได้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันแล้วก็หลวงพ่อปานก็บอกหลวงพ่อสีดำว่าเนี่ยเพื่อนข้า เมื่อเขาสำเร็จโสดาบันแล้ว
อืม
แล้วมาตอนคืนด้วย ก็เหมือนลองวิชากันมาหาตั้งใจคือรู้อะด้วยปัญญา ว่าเรือต้องจอดอยู่ต้องหยุดอยู่ตรงนี้ให้มาขึ้นมาตรงวัดนี้
อยู่ในหมวดของสภาวะธรรมะ
แล้วก็บอกไอ้ปลาแล้วก็เรียกไอ้ปลา
โอ้เรียกได้เลยเหรอเรียกพระเนี่ยนะ
ครับ เขาว่าอย่างนั้นนะ
โอ้โห
แล้วก็ถึงบอกว่าหลวงปู่สิงห์ดำจึงไม่ค่อยชอบหวยโต้ตอนแรกจึงบอกว่าไม่มีสัมมาคารวะ
อืม เออ
ถึงว่าโมโห
เหมือนจี้กงอ่ะ
แล้วก็บอกสั่งพ่อสั่งลิงดำบอกว่าเองไปเตรียมน้ำทำกับข้าวกับปลาทำแกงต้อนรับ ญาติโยมในเรือก็หวยโต้นี่ซะหลวงพ่อสิงห์ดำก็จะเอาอะไรที่ไหนล่ะหลวงพ่อบอกครูบาอาจารย์เนี่ยว่าเสร็จแล้วหวยโต้บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันทำเอง หลวงพ่อสิงห์นั้นก็แอบดูก็เอาไซขึ้นไปบนต้นไม้ต้นมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ที่นั่นเอาไซขึ้นไปดักปลาบนต้นไม้ หลวงพ่อสิงห์ดำก็หัวเราะแอบดูอยู่ถึงเช้าเลยว่าจะมีปลาติดไหมอยู่ๆปลาก็ติดไซอยู่บนต้นไม้ก็ลงมาทำเป็นแกงกินพอกินแกงกินเสร็จกลับหมดแล้วแกงมันเหลือพอขวยโต้กลับไปแล้วในแกงนั้นกลายเป็นใบไม้หมดเลย
เออหมวดนี้มา จากอภิญญาใช่ไหม
ใช่ไงก็นี่หลวงพ่อฤาษีดำคนเล่าเองเขียนเองในจดหมายลูกศิษย์หลวงพ่อสิงห์ดำคงได้รู้อยู่แล้วฮะ
อืม
ว่าได้อ่านจดหมายของท่านอยู่แล้วเป็นหนังสืออ่ะเป็นเล่มอ่ะครับ
ครับก็นะฮะก็ได้ความรู้จากอาจารย์หม่อมนะครับ
ครับ
เรื่องของการเข้าถึง เขาเรียกอะไรนะเข้าถึงภูมิธรรม
ครับ
เข้าถึงภูมิธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโสดาบันซึ่งเป็นขั้นพื้นฐาน
ครับ
สกิทาคาคือเตรียมรับต่อไป
ครับ
อนาคามีคือกำลังจะเข้าถึง สุดท้ายคืออรหันต์ผลคือเข้าถึงแล้ว
ครับ
แต่จบจริงๆคือพระนิพพาน
ถูกต้อง
ในทางศาสนาเราเนี่ยก็จะมีขั้นตอน
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างพุทธกาลเนี่ยแม้กระทั่งพระเทวทัตเอง
ครับผม
นะครับก็ยังได้อภิญญา
ได้ถ
ถูกไหูม
กต้อง
พอเหินเดินอากาศ
ถูกต้อง
แต่นิสัยไม่ดี
มันเป็นสภาวะที่เป็นกรรมใช่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์
กรรม ครับ
มาหลายภพหลายชาติไง
ครับ คืออยากจะให้ชาวพุทธเราเนี่ยมองเลยเหนือจากตรงนั้น
ครับผม
เลยเหนือจากความเป็นมหัศจรรย์เสีย
ใช่ครับถูกต้องมองเห็นไม่ความจริงซะ
ถูกไหมอาจารย์ ครับคือ
ความจริงนั้น
ใครก็ทำได้
ครับถ้าปฏิบัติ
ขอให้คุณตั้งใจขอให้คุณตั้งใจปฏิบัติ
ครับ
นะครับใครก็ทำได้ก็แต่ว่าต้องยึดถือในหลักธรรมของพุทธองค์
ใช่ครับ
เป็นสรณะนะอาจารย์
ถูกต้องครับ
มันมีแบบพวกแบบบิดผิวไหมมีไหม
มีเยอะแยะ
บิดผิวแล้วมันจะไปถึงนิพพานไหม
มันจะถึงได้ยังไงล่ะบิดพลิ้วก็คือมาใช้ในทางที่ไม่ดีไงมันก็จบก็เป็นกรรม
เป็นกรรมต่อใช่ไหมอาจารย์
ก็ไปสร้างกรรมไง
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวนี้มันต้มกันจังอะ
อาจารย์บอกแล้วไงว่า
มันเป็นกรรมอีกวะ
มันเป็นเรื่องของสภาวะกรรมรวมกรรมที่อาจารย์บอกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วฮะ
อืม
ว่า
ใช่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 
มันจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมการเมืองและบ้านเมือง
มันมีข่าวใหญ่ใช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 ่ อืม
อาจารย์ก็พูดตามที่เห็นแล้วก็อาจารย์บอกว่า วันนี้ให้ฟังดีๆหลังจากเมษาไปแล้วต้องระวังให้ดี
อาจารย์เคยบอกแล้ว
เรื่องของการบ้านการเมือง โดยเฉพาะพฤษภาไป
พฤษภาอีกแล้วเหรอ
เดือนนี้แหละพฤษภามิถุนา
พฤษภาอีกแล้วเหรอ
ครับ คือต้องระวังมันจะเกิดเหตุการณ์สภาวะกรรมเกิดขึ้น ระวังยังไงก็ระวังตัวเนี่ยพยายามเนี่ยอย่าไป
เจาะแจ๊เขา
ทำอะไรหรือจ้อแจ๊หรือว่าอะไร
อย่าไปเจาะแจ๊เขา
ให้รักษาตัวแล้วก็สร้างบุญกุศลซะ นั่นคือเรื่องหนึ่งครับสองที่คนวิตกจริตหรือว่าอะไรก็ตามใช้คำนี้หรือว่าอะไรว่าข่าวสึนามิหรือว่าต่างๆที่ออกมาเนี่ย นะว่าอาจารย์คนไหนพูดอะไรก็ตามเนี่ยท่านก็ต้องฟังและพิจารณา ครั้งหนึ่งเนี่ยอาจารย์ได้เคย นั่งกรรมฐานไม่นานมาเนี่ย ตอนช่วงข่าวสึนามิดังๆตอนช่วงเครื่องบินตก
ครับ
แล้วก็มีคนมาสัมภาษณ์อาจารย์ลงหนังสือนะฮะ
ครับครับ
มีหมอดูอยู่5 คน
ครับครับ
อาจารย์บอกว่าน้ำจะท่วมอีกประมาณอีก91 ปี ที่จะท่วมกรุงเทพท่วมแน่
บ้านเราเนี่ย
นี่อาจารย์พูดออกอากาศนะ
ครับครับครับ เราก็คงไปกันหมดแล้วล่ะ
91 ปีไม่นานหรอก
รู้มันไม่นาน
ลูกหลานน่ะทันเพราะฉะนั้นคนที่ฟังเป็นลูกหลานก็คงถึงเวลานั้น ก็
ท่วมเท่าเดิมไหม
อาจารย์อาจจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้
มันไม่อยู่แล้ว
ไม่แน่ทุกอย่างมันไม่แน่
โอ้ยอาจารย์100 กว่าปีเลยเหรอ
มันไม่แน่นอนทุกอย่างของพันนี้มันไม่จีรัง ใครจะรู้อ่ะอาจารย์ก็เลยพูดไว้อย่างเงี้ยออกอากาศเงี้ยว่า
อ่า อืม
สึนามิเนี่ยมันเกิดขึ้นของมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ที่เกิดมาในช่วงนั้นเนี่ยมันสภาวะกรรมของธรรมชาติแต่หลังจากนี้ที่มีข่าวว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพเลยเป็นการยกใหญ่ที่พูดมาจากอาจารย์ไม่เกี่ยวกับหมอดูคนไหนละกันว่า
อืม
หรือว่าล่าสุดเนี่ยอีกไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวกระแสอาจารย์ท่านหนึ่งมาพูดอะไรเงี้ยนะ คือก็ฟังพิจารณาแล้วกันแต่อาจารย์บอกไม่เกิดกันละกัน
ว่า เหตุอะไรกันแล้วแต่
จะเกิดสึนามิมันก็เกิดประเทศที่เป็นอินโดนีเซียอินโดที่เคยเป็นอยู่แล้วไทย
ตามวงแหวนอ่ะ
ตามไทยที่มันเป็นกระแส
เลื่อนอ่ะ
เล็กๆอ่ะมันเป็นของมันอยู่แล้วอ่ะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่จะกระเถิดเกิดใหญ่ๆแบบขึ้นแบบที่เคยผ่านมาเนี่ยที่ภูเก็ตหรือว่าที่ใหญ่ๆเนี่ยมันต้องอีกประมาณอีก70
เลื่อน ครับครับ
80 90 ปี 90 ปีนี่น้ำท่วมกรุงเทพแน่
อือฮึ
ท่วมกรุงเทพหมายถึงว่า ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยเคยเห็นไหมในสมัยนึงที่พายเรือ
2484 2485
อาจารย์เห็นภาพนั้นในอนาคตนะไม่อดีตแล้วนะในอนาคต บวกไปประมาณ90 ปีเนี่ยจากเนี้ย
ครับ
จากเมื่อพ่ออาจารย์นั่งสมาธิมาเมื่อปีที่แล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ต้องประมาณ90 ปีอย่างนี้ก็บวกไปน่าตรงนั้นจะท่วมจริง
เดี๋ยวนะมูลเหตุอะไรทำให้น้ำท่วมขนาดนั้นณวันนั้นอีก91 ปี
มูลเหตุคือจิตของมนุษย์เนี่ยลุกลามธรรมชาติมากกว่าที่เป็นอยู่แบบนี้อีกเรื่องของป่าไม้
อือฮึ
สองมูลเหตุคือการทะเลาะกันบ้านการเมือง
อือฮึ
ไม่สนใจในเรื่องการระบบระบายน้ำ
อือฮึ อีก91 ปีกรุงเทพมันคง นึกภาพไม่ออกอ่ะ นึกภาพไม่ออกอ่ะ
กรุงเทพก็ยังอยู่
กรุงเทพไม่อยู่
ครับ แต่พวกเหตุการณ์ที่น้ำท่วม
แล้วมัน จะมีคนตายไหม
ขอแน่นอนทุกอย่างเหตุการณ์มันต้องมีการสูญเสียชีวิต
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นยุคกรรมลวงกรรมอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยว่าไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์บอกแล้วไงว่าให้อยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวจะมีข่าวอะไรออกมาเนี่ยรู้เองว่ากรรมลวงกรรมทำให้ท่านนั้นท่านนี้ทั้งทางด้านการเมืองทั้งทางด้านดารานักแสดงอาจารย์เคยพูด
ครับ
ทั้งในด้านปัจจุบันทั้งหมอดูอาจารย์ก็พูดด้วยวงการหมอดู ว่าใครจะเป็นยังไงออกมามันก็เป็นออกมาอย่างนั้นให้เห็นแล้ว ก็ดูกันเองนี่คือคำทำนายของอาจารย์หม่อม ซึ่งอาจารย์เนี่ยไม่ได้เก่งหรืออะไรอาจารย์เห็นในสมาธิและสามารถบอกว่าโอเค ผมขออนุญาตมาเผยแพร่ได้ไหมเรื่องนี้เผยแพร่ได้จะพูดมีบางเรื่องที่อาจารย์ไม่ได้พูด คือเผยแพร่ไม่ได้
เดี๋ยวนะ ผมขอสองคำถามก่อนปิดเบรก คือผมได้ยินข่าวเรื่องรัสเซียกับอังกฤษจะใส่เรื่องนิวเคลียร์กัน
ครับ
จะมีสงครามนิวเคลียร์ในไวๆนี้หรือไม่
ไม่มี แต่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3มีแต่ไม่มีตอนเดี๋ยวนี้
สงครามโลกครั้งที่3สัญญาณมันจะมาเกิดจากอะไร
เกิดจากสัญญาณที่ให้ดูจากอะไรวะ มีการเผาผลาญบ้านเมือง เกือบทุกประเทศ มีการขโมยโจรขโมยออกมาวิ่งไล่กันเหมือนเราดูในหนังอ่ะ
จลาจล
จลาจลนั่นเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3นี่คือจากในสมาธิท่านฟังไว้เท่านั้น
ขอคำถามสุดท้ายนะ
ครับ
IS จะรบกับซีเรียไปถึงไหน
ยังคงต้องทำต่อไป
แล้วมันจะลุกลามไปอิรักอิหร่านไหม
ลุกลาม
ซาอุจะโดน IS เล่นไหม
มีส่วนสูงมาก
เราสุดท้าย IS จะจบยังไง
กรรมลวงกรรม
เข้าใจง่าย
ชัดไหมครับ
โอเค
กรรมลวงกรรมครับ
ใครเป็นแฟนข่าวต่างประเทศเจอคำตอบนี้ก็กำร่วงกำช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।